สวัสดีครับมื้อนี้เราจะมา บอกวิธี ถอดคลัตช์เลื่อยเครื่องใส่คลัตช์เลื่อยเครื่องนะครับ วิธีง่ายๆบางคนอาจสิบ่รู้ ว่ามันเฮ็ดจั่งใดต้องได้ไปเสียเงิน จ้างช่างเขาเฮ็ด เขาถอดเขาใส่ให้ ปกติแล้วมันสิมีสองตัวนะครับ สองตัวนี้ ตัวนี้คือตัวจับคลัตช์ ตัวนี้คือหัวเทียนปลอม ไว้ล็อก หัวลูกสูบนะครับ ให้ใส่หม่อง หัวเทียนใส่แท่นหัวเทียน ถอดหัวเทียนออกใส่แท่นหัวเทียน แต่ว่าผมสิมาบอกมื้อนี้วิธีง่ายๆคือบ่ต้องใส่สองตัวนี้เลย วิธีง่ายๆครับ ถอดอันดับแรกเราถอดฝาครอบ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดฝาครอบออกไป นี่ครับ วิธีการถอดง่ายๆครับ ให้เราตอก ซื้อตัวนี้นะครับ ตอกไปตามเข็มนาฬิกานะครับตามลูกศรบอกให้ตอก มองนี้ สามตัวนี้ตอกไปเรื่อยๆนะครับสลับกัน ห้ามตอกไปนะครับมันจะหัก ผมเคยเจอมาแล้ว ให้ตอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเครื่องใดบ่เคยถอดมันสิออกยากแหน่จักหน่อย ถ้าเครื่องใดเคยถอดแล้วมันสิออกง่ายวิธีใส่ก็คือเก่าครับง่ายๆให้เรา ตีทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตีกลับคือตีทางนี้ตีทางนี้ตีทางนี้ แต่ว่าถ้าตีออกตีทางนี้ ตีทางนี้ตีทางนี้ เดี๋ยวผมจะถอดให้เบิ่งครับ วิธีการถอดนะครับ คือเราใส่แต่ตัวที่ แล้วก็ค้อน ง่ายๆครับ ให้ตีตามเข็มนาฬิกาเวลาถอดออก เคาะไปเรื่อยๆครับ เคาะเป็นจังหวะ นี่ครับส่ำนี้ออกแล้วครับ ง่ายๆ เวลาใส่ก็คือเอาแต่แห่ง หมุน ย้อน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเวลาใส่ หมุนทวนเข็มนาฬิกา บ่ต้องไปใส่บล็อกใส่หยังให้มันยากครับ บ่ต้องไปเสียเงินเสียหยัง จ้างช่างเขา แล้วเราก็ตีเข้าไปนะครับ ตีให้ตีซื่อนี่นะครับห้ามตีซื่อนี่ เพราะว่าปลายมันจะหัก ให้ตีซื่อนี้นะครับสลับกัน